สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับฮานอย ฮานอยปกติและฮานอยพิเศษนะคะ ก่อนที่เราจะมาหาผลวันที่ สิบแปด เรามาดูผลของวันที่ สิบเจ็ด กัน เมื่อวานฮานอยปกติ ออก สามแปดศูนย์ และข้างล่าง หกสี่ ซึ่งมีตัวเลขของเราด้วย หกสี่ ฮานอยพิเศษข้างบนมา สามสี่หก สามสี่หก ข้างล่าง ห้าหนึ่ง มีตัวเลขของเราหมดเลยอะค่ะ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปเนาะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆใช้ ก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะ ใบเนี้ยมาทั้งฮานอยพิเศษทั้งฮานอยปกติเลย เดี๋ยวเรามาดูของวันที่ สิบแปด แล้วกันเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ และจะเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ อันนี้คืออ้าวหวยลาว หวยลาวอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆหวยลาวถ้าใครเล่นหวยลาววันนี้ดูมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของฮานอยวันที่ สิบแปด ผลที่ได้ก็คือของเราใช้ผลของวันที่ สิบเจ็ด เลขเข้าไม่เข้าอยู่ที่แปดตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้ แปดตัวนี้จับเองได้เลยค่ะ นี่ชุดสามตัวเพื่อนๆก็ถ้าไม่ชอบชุดสามตัวนี้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยเช่นกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้ขอให้เงินเข้ากระเป๋า รัวๆกระเป๋าตุงนะคะ ขอให้วันนี้กระเป๋าตุงตุงเงินเข้ารัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีอะไรหรืออะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้เนาะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ